อุ้ย เตยเตยยังอยู่เหรอเตยเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
หน่วยช่วยกูด้วย
มามามา มาขึ้นมาเร็วเตยขึ้นมาเตยขึ้นมาโอเค
เร็ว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  สุดยอด กูโดน
ไม่อยู่แล้ว
โยนมัน ลงไปอ่ะเดี๋ยวเขาเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบุหรี่ หน่วยบุหรี่
ใครได้
หน่วยบุหรี่
ใครได้บุรี
ไอเอกได้ไอเอกจะได้บุหรี่มึงไปหยิบบุหรี่ก่อนไปหยิบบุหรี่ก่อน
มึงกูตายแล้ว กูตายแล้วมึงอีป่านมันปีนขึ้นไปข้างบนแล้ว เตยเร็วๆอีเอกตายแล้วมึงต้องขึ้นไปให้ได้เตย มึงดูอีเตยมึงไปเอาบุหรี่เร็วมึงไปเอาบุหรี่เร็วเตยมันแช่มึงก่อนมึงมันโหดร้ายกับมึงมากอะ เตยเร็วๆ เตยขึ้นไปให้ได้เตย เตย เตยมึงไปเอาแล้วมึงปีก ไอ้ป่าทำไมมึงเป็นคนแบบนี้วะ
มึงไม่รู้หรอกว่ากูพยายามแค่ไหน
ไอ้
ไอ้เหี้ย เกิดไป
เฮ้ยข่าวเนี้ยแหละพวกมึงเอ้ยบูทลี
บุหรี่บุหรี่
บูทลี บูท
หน่วยมึงเอาไปเอาบุหรี่หน่วยหยิบบุหรี่
กูกำลังจะเอา กูได้บูทลีแล้ว
เร็ว สุดยอด เอา
เอา
ฟาดกูเอาหล่น
ไม่ใช่ เอ้ย
กูไม่น่าช่วยมึงเลยจริงๆไอ้คนทรยศอย่างมึงเนี่ย
ไอ้บาทมึงทำอะไรสักอย่างสิมึงนอนแช่แข็งอ่ะ
ฟาดไปฟาดกี้ไปฟาดกี้ไปเร็ว้
ไม่ได เกียรติไก
งั้นฟาดไอ้ปาด
แล้วมันทำไมกูทำไม พวกมึงมันแบ่งพรรคแบ่งพวก
หน่วยเร็วฟาดใครก็ได้ฟาดไปฟาดไป
เออ
ตายแล้วกี้ตายแล้ว
ตายยัง
ไม่รู้แต่ไอ้สองตัวนั้นตายแล้วไปหากี้เลย
บูทลีแม่ง the best จริงเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้เอกได้บูทลี
เร็วมึงหยิบดิมึงหยิบมึงหยิบโอ้ยเฮียกี้ได้แน่กี้ได้
กูได้แล้วเอ้ยไม่ใช่ยังยังยังเฮ้ยยังไม่เอา
ยังเฮ้ย กูหยิบเองกูหยิบเองกูหยิบกูหยิบ
มึงหยิบ
มึงหยิบเร็วมึงหยิบ
โอ้ยมาอีกไม่ได้เอกได้เตยไปเตยเอกได้บูทลีแล้ว
ตายตายแน่มึง เฮ้ย เฮ้ยเอกตายแล้วเอกตายแล้วเอกหลุดแล้ว
มึงอย่ามายิงไอ้ปาดออกไป ใครมัน
โดนความเย็นจากข้าไปซะ
ไม่มีทางมึงยิงไม่โดนกูแน่นอน
มึงเอาคนอื่นเป็นโล่ไงมึงเป็นคนไม่ดี
<laughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันมาจากไหนวะ <laughs> อะไรอะโอ้โหล้อฟรีมาเลย
ยิ้มให้ด้วยนะ
ไม่ได้ด้วย อุ้ย
ต่อยหมดอะต่อยหมดต่อยหมด
โอ้ยอย่า กูสาบานต่อหน้าวัวกูจะไม่ตีมึง กูสาบาน
โอเคป่ะ มึงทำอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ย เกมนี้จะไม่มีใครหล่นเลยเหรอวะ
มึงอยากรู้ไหม
ไม่ไม่
โอ้ย โอเอกมึงมันสุดยอด
อุ้ย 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 อุ้ย
เนี่ยมึงอ่ะให้พิษทำพิษตัวเองเพื่อน
เร็วมาก
อย่าเพิ่งตีกูนะอย่าเพิ่งตีกูนะอย่าเพิ่งตีกูอย่าเพิ่งตีกูแป๊บนึง
ทำไมอะ ได้ได้ไม่ตี
กู ไอ้คุยกับเอกคุยกับฮาร์ดก่อนแป๊บนึง
ได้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 
เออฆ่ากูเลยโอ้โหมึงมึงไม่ตีจริงๆอ่ะ
เออ <laughs> อุ้ย
มาฮาร์ดจะมาแล้วเดี๋ยวมึงเจอเพื่อนกูบ้าง
<laughs> เหรออุ้ยระเบิดมันมีระเบิดไอ้เหี้ยระเบิดระเบิดอ่ะไม่ไม่โอ้โห ทำไมใจร้ายกันขนาดนี้วะ ตายอนนาถมาก เกินไปอ่ะ
ถือปืนเดินวนอีก
โอ้โห
อุ้ยโกดักว่ะอุ้ยต่อยเย็ดแค่ปลดอาวุธปลดอาวุธว่ะชั้นสูง
อุ้ย โอ้โห สุดยอด
เย็ดแค่สุดยอด
เฮ้ยมันยังไม่ตายว่ะ เฮ้ย เฮ้ยตายยากจัด โคตรคน โคตรคนตายยากนั่นแหละสเปค
มาไอ้ปิ๊มาแล้วมึงโดนแน่ เอกตายสักทีเถอะเพื่อน ยอมเถอะมึงยอมจำนนเถอะ นี่คือข้าคือนายพรานข้ายิงแล้วข้ายิง
โอ๊ย โอ๊ย
แล้วก็ยิงแบบนี้ข้ายิงแบบนี้
เอ้ย อีปาดก็ไม่น่าให้ได้ปืนอ่ะจริงๆแม่งโคตรยิงมั่ว
ข้ายิงแบบนี้ มา อุ้ยอย่าแย่งกู
ไป
น้ำ
อย่าจิกหัวอย่า
มาเนี่ยมึงไปไหนมาเนี่ย
ไม่ ไม่
มาเนี่ยมาเนี่ย
ไม่ อย่าจิกหัว อย่า
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมึงเอากูไปตายด้วยอีกแล้ว
มึงต้องโดน มึงนั่นแหละ
สุดท้ายใครชนะเนี่ยใครชนะ
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason.